สวัสดีครับ ผมปองภพเวชศิลป์ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับนิทาน ปริศนาปลาสลิดของกบนอกกะลาเล่มที่ เก้าสิบเอ็ด กันนะครับ
เนื้อหาสรุป
โดยเนื้อหาส่วนใหญ่ของนิทานปริศนาปลาสลิดก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของปลาสลิด โดยปลาสลิดนั้นเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ไม่ว่าจะนำไปทำเมนู ยำ แกง หรือทอด สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย และนอกจากนั้น ปลาสลิดนั้นยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมาย แต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าปลาสลิดนั้นมีชื่อเพี้ยนมาจากคำว่าจริต เพราะปลาสลิดชอบมีอาการสะดีดสะดิ้งเมื่อถูกจับได้ และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาส่วนใหญ่ของวรรณคดีเรื่อง ปริศนาปลาสลิดที่ผมได้สรุปมาให้นะครับ
ความประทับใจจากหนังสือ
โดยความประทับใจส่วนตัวของผมเมื่อได้อ่านหนังสือวรรณคดีปริศนาปลาสลิดนั้นทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปลาสลิดในหลายๆด้าน และได้เรียนรู้ว่าทำไมนับวันปลาสลิดถึงมีจำนวนน้อยลงขึ้นเรื่อยๆ